สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ติดตามเจาะประเด็นกับดิฉันศรีสุพางค์ธรรมาวุฒิค่ะ วันนี้เรามาติดตามความสูญเสียของเหยื่อที่ตกเป็นเหยื่อของหมอเถื่อนรายที่สองแล้วนะคะในรอบสัปดาห์หลังจากที่มีพริตตี้สาวไปฉีดสะโพกจนต้องกลายเป็นเจ้าหญิงนิทราเหยื่อรายล่าสุดนั้นเป็นบัณฑิตสาวซึ่งเพิ่งเรียนจบได้รับเกียรตินิยมอันดับหนึ่งจากมหาวิทยาลัยชื่อดังกำลังจะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรค่ะแต่ปรากฏว่าต้องมาจบชีวิตลงเพราะว่าไปหลงเชื่อกลลวงของหมอกัมพูชารายหนึ่งที่อ้างว่าได้รับพรจากพระเจ้าสามารถรักษาโรคได้ทุกโรคแล้วก็อาศัยความเชื่อทางศาสนานี่เองค่ะเปิดคลินิกรับรักษาผู้ป่วยที่เน้นผู้ป่วยที่เป็นคริสเตียนโดยเฉพาะค่ะวิธีการรักษาก็จะแปลกพิสดารมากๆนะคะคือหมอรายนี้จะขึ้นไปเหยียบบนร่างของผู้ป่วยจนทั่วร่างให้ผู้ป่วยเหน็บยาที่ทวารหนักจากนั้นจะให้ทานยาแก้ปวดแล้วก็กลับไปพักฟื้นต่อที่บ้านค่ะเจาะประเด็นก็ลงพื้นที่ไปเปิดใจของครอบครัวผู้สูญเสียรวมไปถึงไปฟังมุมมองจากแพทย์ที่น่าสนใจแล้วก็รวมไปถึงติดตามความคืบหน้าคดีซึ่งต้องย้ำค่ะว่าการลงพื้นที่ติดตามข้อเท็จจริงรอบด้านของเราในวันนี้นั้นไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ความเชื่อในศาสนาใดทั้งสิ้นค่ะยี่สิบเอ็ด กันยายนค่ะตำรวจชุดจับกุมร่วมกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขบุกไปจับหมอประกายสิริที่ร้านนวดแผนไทยอยู่ที่ย่านอโศกดินแดงค่ะหลังจากให้การรักษาน้องเอมมี่บัณฑิตสาวจากมหาวิทยาลัยชื่อดังจนถึงขั้นเสียชีวิตผู้เป็นแม่เล่าว่าน้องเอมมี่เพิ่งจบการศึกษาทำงานเป็นครูอยู่ที่โรงเรียนนานาชาติค่ะแต่ว่ามีปัญหาด้านสุขภาพป่วยเป็นโรคเบาหวานมานานกว่าเก้าปีที่ผ่านมาก็รักษาอย่างต่อเนื่องแต่ว่ายังไม่หายค่ะต่อมาก็มีคนมาแนะนำพ่อกับแม่ให้รู้จักกับหมอกัมพูชาประกายสิริที่รักษาผู้ป่วยโดยการเหยียบจัดเรียงกระดูกมีข้อแม้ว่าผู้ป่วยที่จะมารับการรักษากับหมอคนนี้จะต้องมีศรัทธาในพระเจ้าถึงจะหายป่วยพ่อกับแม่จึงไปค้นข้อมูลดูคลิปทางอินเทอร์เน็ตซึ่งในคลิปก็มีหมอกัมพูชายืนยันค่ะว่ารักษาผู้ป่วยได้ทุกโรคทั้งคู่ก็เลยตัดสินใจพาลูกสาวไปรักษาทั้งที่น้องเอมมี่เองนั้นไม่เห็นด้วยค่ะแล้วก็มองว่าการเหยียบผู้ป่วยนั้นไม่น่าจะรักษาโรคเบาหวานของเธอได้
พูดง่ายว่า ทุกโรคไหมฮะ ทุก
ทุกโรคค่ะ
พี่น้องยืนยันนะครับพี่น้องหลายท่านที่อาจจะป่วยเป็นโรคมะเร็งที่บางครั้งก็หมด อะไรตายอยากไปแล้วบางคนนะครับอย่างน้อยพี่น้องครับเรายังมีหมอที่พระเจ้าเจิมตั้งไว้นะฮะ
คือทั้งหมดจริงๆการการไหลเวียนของโลหิตนะคะจะช่วยสร้างภูมิต้านทานโรค
ครับ
เขาบอกว่าสามารถจัดเรียงกระดูกรักษาทุกโรคได้ซึ่งเป็นเรื่องแปลกใหม่ แล้วพอดูเสร็จปุ๊บ คุณพ่อก็เลยโทรไปถาม บอกว่า มีหลานเป็นโรคไตนะรักษาได้ไหมก็บอกได้แล้วลูกสาวเป็นเบาหวานรักษาได้ไหมก็ได้ได้ทุกโรค เขาบอกการเหยียบของเขาคือการจัดเรียงกระดูกใหม่ จะไม่มีอันตรายเขาบอกแต่เราก็บอกว่า อย่างลูกสาวเคยบอกว่าถ้าเป็นเรื่องกระดูกอ่ะหนูเชื่อ แต่ว่าของหนูอ่ะเป็นโรคเบาหวาน มันไม่ใช่โรคกระดูก หนูรู้ว่าหนูต้องรักษายังไง
ขณะที่คุณพ่อน้องเอมมี่ยังเล่านะคะว่าวันนั้นเนี่ยหมอกัมพูชารายนี้ขึ้นไปเหยียบน้องเอมมี่ทั้งช่วงแขนขาและก็คอโดยที่มียาให้เหน็บแล้วก็ให้กินยาแก้ปวดค่ะพอกลับมาถึงบ้านลูกสาวเริ่มทรุดท้องเสียและก็อาเจียนอย่างหนักหมออ้างว่าลูกสาวนั้นขับของเสียออกจากร่างกายและพระเจ้าได้ช่วยจัดเรียงกระดูกเดี๋ยวก็หายรุ่งเช้าจึงพาลูกสาวกลับไปหาหมอรายนี้อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าหมอไม่อนุญาตให้คุณแม่เฝ้าไปดูอาการค่ะแต่ให้กลับมารับในช่วงเย็นเมื่อไปรับกลับก็พบว่าลูกสาวนั้นยิ่งมีอาการทรุดหนักพูดจาไม่รู้เรื่องถึงขนาดต้องหายใจทางปากแล้วอะค่ะสุดท้ายก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
แต่พอไปถึงปุ๊บ มันไม่ใช่มันอ้าปากหายใจอ้าหายใจทางปากแล้วอะ คือเหมือนกับคนหายใจไม่ออกอะวันนั้นเขาไม่ควรกักเขารู้ว่าลูกสาวเนี่ยที่เป็นอย่างนั้นเพราะอาการของยาของเขาหรือเปล่าน่าจะปล่อยให้เราไป ไม่ใช่มาด่าเราไม่ใช่มาว่ายังกักลูกสาวเราไว้ คือเราเจ็บใจตรงนั้น แต่เราก็ปลอบใจตัวเองนะว่า ไม่เป็นไร พรุ่งนี้เช้าแล้วกันแต่มันไม่มีสำหรับพรุ่งนี้เช้าสำหรับลูก
ขณะเดียวกันน้องชายของน้องเอมมี่ก็เคยไปรักษากับหมอกัมพูชารายนี้ค่ะหมออ้างว่าน้องชายป่วยเป็นโรคประหลาดคอยาวผิดปกติและกระดูกสันหลังคดต้องรีบรักษาไม่เช่นนั้นอาจจะถึงขั้นพิการเจ้าตัวก็บอกว่าถูกเหยียบด้วยเหมือนกันแล้วก็ทรมานที่สุดในชีวิตแต่กลับไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงใดๆไปฟังดูค่ะ
ตอนเขาเหยียบเนี่ยเรารู้สึกไงบ้าง
เจ็บมาก
เขาเหยียบตรงไหนบ้าง
คอ ท้อง หลังทั้งตัวเลยครับ
เหยียบแรงไหมครับ
แรงมาก เจ็บที่สุดไม่ไม่ไม่รู้สึกดีขึ้นแล้วก็กลับมา วันนั้นวันที่สิบแปด กลับมาก็ขึ้นไป ปวดตลอดเวลาแล้วขึ้นไปนอนตีหนึ่งตีสองก็ ปวดปวดอีกแล้วนอนไม่หลับเลยต้องลงมากินยา
คุณพ่อบอกว่าหลังจากสูญเสียลูกสาวไปคิดทบทวนอยู่นานเหมือนกันนะคะว่าจะเอาเรื่องหรือไม่เนื่องจากว่าการรักษาได้นำความเชื่อศรัทธาในศาสนาเข้ามาเชื่อมโยงก่อนจะมีการรักษาก็ยังมีการส่งตัวแทนเข้ามาคุยหว่านล้อมถึงความเก่งกาจของหมอกัมพูชาว่ารักษาได้ทุกโรคและก็มีการแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ประกอบด้วยค่ะตัวเองไม่อยากให้คนอื่นถูกหลอกเหมือนครอบครัวอีกนะคะก็เลยตัดสินใจออกมาเปิดเผยเรื่องราวทั้งหมด
มีกลุ่มของเขาบางคนเนี่ยทำเลือดออกมาจากมือเลย บอกว่านี่เป็นเลือดพระเยซูทำน้ำมันออกมาจากไบเบิลเลย มันเป็นพวกเหมือนกับเล่นกลนะฮะแต่ว่ามาหลอกเราอ่ะให้เราหลงเชื่อเพื่อตายใจแล้วไปรักษาคนนี้ เพราะลูกเราเสียไปแล้วเราก็ไม่ต้องการให้ใครเสียเหมือนลูกเรา ถ้าเขาเสียชีวิต โดนหลอกโดนกระทำถูกหลอกเงินไป ผมว่าไม่ไม่เหมาะ
ทีมข่าวของเรายังมาตรวจสอบที่คลินิกแห่งนี้ค่ะเป็นอาคารพาณิชย์สองคูหาสามชั้นซึ่งเคยเปิดรับการรักษาผู้ป่วยเหนือประตูมีตัวอักษรพูดเรื่องศาสนาติดเอาไว้โดดเด่นเลยค่ะชาวบ้านเล่าว่าเคยเห็นมีผู้ป่วยทั้งอัมพฤกษ์อัมพาตมารักษากับหมอรายนี้ด้วยความศรัทธาขณะที่บางคนก็ไม่รู้มาก่อนว่ามีหมอกัมพูชามาเปิดรับการรักษาที่นี่ด้วยขณะที่คุณหมอก็ออกมาบอกนะคะว่าการนวดแล้วก็การเหยียบนั้นเป็นวิชาการประกอบโรคศิลปะอย่างหนึ่งค่ะอาจจะใช้บำบัดรักษาผู้ป่วยทางกล้ามเนื้อข้อกระดูกปวดแขนปวดขาได้ค่ะแต่ว่าไม่ใช่การรักษาโรคเฉพาะทางอย่างเช่นโรคไตหรือโรคเบาหวานนะคะซึ่งโรคเหล่านี้จะต้องมีแพทย์เฉพาะทางซึ่งเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญแผนปัจจุบันร่วมการรักษาอยู่ด้วยแล้วก็ต้องวิเคราะห์ถึงความรุนแรงของโรคเพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วยด้วยค่ะ
ได้เนี่ยโดยปัจจุบันคุณหมอแผนปัจจุบันก็จะทำงานกับผู้ประกอบโรคศิลป์ละที่จะช่วยกันในการบำบัด นะครับแต่ว่าถ้าสมมุติมันจำเป็น มีโรคประจำตัวอื่นเนี่ยก็มักจะหลีกเลี่ยงการเหยียบการอะไรต่างๆนะครับเพราะมันจะไปอาจจะไปกระตุ้นให้เกิดภาวะรุนแรงขึ้นครับท่านจะไปใช้บริการอยากให้ท่าน ตรวจสอบดู ว่าเป็นคลินิกที่ถูกต้องไหมครับเช่นมีใบอนุญาตตามที่กระทรวงสาธารณสุข ให้อนุญาตคลินิกไหม คุณหมอที่จะมารักษาเรานี่มีใบประกอบโรคศิลป์หรือใบขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกอบวิชาชีพ
ล่าสุดนะคะตำรวจก็บอกว่าหมอเถื่อนรายนี้มีผู้เลื่อมใสศรัทธาอยู่มากค่ะไม่ได้รับการรักษาผู้ป่วยทั่วไปล่าสุดตั้งข้อหาหมอกัมพูชารายนี้ฉ้อโกงประชาชนโน้มน้าวให้หลงเชื่ออวดอ้างเป็นหมอรักษาโรคค่ะ
ส่วนส่วนที่ความผิดชัดเจนก่อนนะส่วนที่ เกี่ยวกับฉ้อโกงประชาชนเนี่ยการที่เขาไม่ได้เป็นหมอเนี่ยแล้วเขาไป ลงโฆษณานะไปไปไป ไปพูดให้คนอื่นเข้าใจเขาคิดว่า เขาสามารถรักษาโรค ทุกชนิดให้หายได้นะเนื่องจากการที่เขาทำอย่างเงี้ยเขาจะได้รับเงินค่า ค่ารักษาเนี่ยครั้งละพันห้าสองพันเนี่ยซึ่งซึ่งเขาไม่ได้เป็นหมอที่มีความสามารถในการรักษาในโรคนี้ นะครับแล้วก็เรื่องฉ้อโกงประชาชนแล้วก็ความผิด ประกอบโรคศิลป์โดยไม่รับอนุญาต
คุณผู้ชมคะล่าสุดทีมข่าวเจาะประเด็นพยายามติดต่อไปยังพิธีกรสองท่านที่อยู่ภายในคลิปแล้วก็ร่วมรับประกันว่าหมอกัมพูชารายนี้สามารถรักษาโรคได้ทุกโรคแต่ว่าเราได้รับการปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์ค่ะโดยพิธีกรทั้งสองบอกว่าไม่อยากซ้ำเติมครอบครัวของผู้สูญเสียขณะที่ตัวผู้ต้องหาก็คือหมอกัมพูชารายนี้ซึ่งจริงๆก็อยู่เมืองไทยมานานถึงสามสิบปีแล้วนะคะล่าสุดนั้นปรากฏว่าได้รับการประกันตัวในชั้นศาลค่ะแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นจะมีการรอผลการชันสูตรศพของน้องเอมมี่อย่างชัดเจนอีกครั้งหนึ่งว่าสาเหตุการเสียชีวิตนั้นเชื่อมโยงกับวิธีการรักษาพิสดารหรือไม่หากมีความเกี่ยวข้องกันจะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมกับหมอกัมพูชารายนี้ด้วยค่ะ